เพราะฉะนั้นเข้าสู่เกมหลักที่เราเตรียมมาวันนี้ดีกว่า
ใช่ที่แบบที่จริงจังกับ Marvel ครับซึ่งเกมนี้ทำขึ้นมาเพื่อ
อันเนี้ย ทดสอบเลย ที่
nanon และคิดว่า nanon น่าจะเป็นคนเดียวที่เล่นได้ ก็คือเป็น
อ่ะ
super fan Marvel ครับ
ฮะอะไรนะคนเดียวที่เล่นได้เลยเหรอ
ในแบบเออเพราะว่าถ้าในบรรดาความเป็นแฟนพันธุ์แท้ Marvel ทั้งหมดอะเราคิดว่าคุณคือคือคือ nanon ในนี้ครับจะมีโปสเตอร์หนัง
ซึ่งตอนนี้เรา
Marvel อยู่หกเรื่อง
อ่า
nanon ต้องเอาไปเรียงให้ถูกว่าเรื่องไหนเข้าฉายก่อนกัน
โห
อ่ะ หกเรื่องเนี่ย ตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ย
เดี๋ยวเราให้แบบ
อ่าแทนจะบอกไว้ก่อนนะมี Iron Man นะฮะมี
อ่ะพี่แคนลองให้ ดูอ่ะ มีไอรอนแมน
Avenger Endgame มี Doctor Strange นะฮะ
อ่า
มี Guardian of the Galaxy มี Ant-Man แล้วก็มี Thor
อ่า
หกเรื่องนี้ให้เรียงลำดับนะครับว่า
การเข้าฉาย
จากอันแรกเนี่ยไปถึงอันสุดท้ายใช่ไหม
ว่า ใช่ ซึ่งระดับ nanon นะครับ เราก็จะให้เวลาแค่สามนาทีเท่านั้นในการเรียง
อ่า
โดยที่ nanon พอแปะปุ๊บแล้วมั่นใจก็มากดกระดิ่งแล้วพวกพี่จะบอกว่าถูกกี่ภาค
กด
อ่
อ่าฮะ
อ่า
าอ๋อไม่ได้แบบว่าเอาเอาจนกว่าจะถูกหมดใช่ป่ะ
ใช่แต่เราไม่บอกนะว่าอันไหนผิดนะ
ใช่เพราะ nanon ต้องตอบให้ถูกทั้งหมดอ่า
อะไรนะ
เราจะไม่บอกว่าอัน
พวกพี่จะไม่บอ
โอ
ไหนผิด
กว่าอันไหนผิด
เคเลยได้เลย
แต่ว่าถ้าคุณถูกหมดตั้งแต่ครั้งแรกก็คือ
อ๋อได้ครับได้เลย
ก็คือเป็น Friends of เอส เอฟ ครับ
อะไรเนี่ยคาดหวังกันอีกแล้วสายตามันออร่ามันหนักมากเลย
เมื่อกี้ เมื่อกี้พี่แคนลองไปแล้ว
เอาเอาเป็นไง
ไม่ถูกว่ะ
จริงเหรอ
อ่ะคนเดียวที่เล่นถูกในครั้งเดียวคือ
เออ
พี่ตุมตามที่ทำงานที่ดิสนีย์ครับ
พี่ตูมตามจากดิสนีย์
<laughs> ซึ่งถ้าพี่ตุมตามตอบผิดเนี่ยพี่มินก็ถือว่าตุมตามอาจจะอยู่ดิสนีย์ต่อไปไม่ได้เหมือนกันอ่า
แต่เราเชื่อว่าณนนท์น่ะ ได้
อ๋องั้นถ้าผมทำได้นี่พี่ตูมตามเอาผมเข้าดิสนีย์เลยป่ะ
เอ้ย
เอาเราจะย้ายไปทำงานดิสนีย์มาเวลเหรอครับ
อ่ะตอนนี้ณนนท์น่าจะพอเห็นคร่าวๆแล้ว
อ่าเห็นแล้วครับเห็น
อ่ะ งั้นเรา
พร้อม
แล้วครับ
ก็คือไปแปะนะแล้ว
นะครับ
อ๋อไม่แปลเหรอ
เรียงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะลูก
ตรงนี้จะมีกาวอยู่แล้วครับ
โอเคเลย
แล้วพอแปะแล้วถ้าจะให้เราตรวจก็คือกดนะ
หาได้เลยครับได้เลยฮะ
แต่ทั้งหมดมีสามนาที
ได้เลยได้เลย
สามนาทีนะฮะ
โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้เลยครับ
ไป อนุนอนุน
หนึ่งเขาเอาหนึ่งกับหกก่อนอ่าสองเขาเดินด้วยนะ
เออ
เขาไม่วิ่งใดๆทั้งสิ้น
เขาชิลมากเลยพี่มิ้น
เขาเดิน แต่เขาเริ่มลังเลแล้วแหละตอนนี้พี่ว่า
ใช่ มันจะมีความสับสนก็สามเรื่องนี้นั่นแหละ
เออ
เฮ้ย
เออถ้ามั่นใจเรา เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
สามสิบวินาทีเหรอ เมื่อกี้อ่ะเมื่อกี้มันคือสามสองนาทีสามสิบเนาะแล้วเรามั่นใจไหมถามจริงว่ามั่นใจไหม
ก็ยัง มั่นใจเปล่า
คิดว่าน่าจะมั่นใจประมาณหนึ่ง
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ขอเช็คก่อน
แฟนๆในที่นี้มีใครเป็นแฟนมาเวลบ้างคะมีคิดว่าถูกไหมคะ
ถูกไหมฮะ
เอ้ยมีพี่คิดว่าถูกเนาะมาดูกันพี่แคน
อ่ะณนนท์ใช้ไป สามสิบเอ็ด วินาทีนะครับและการเรียงของเขานะฮะ
อ่ะ
ตามช่วงเวลาการฉาย
อ่ะคุณเล่าก่อนคุณเล่าก่อนคุณ
อันนี้อันนี้สองพันแปดอันนี้ถ้าจะไม่ผิดอะสองพันสิบอันนี้สองพันสิบสองสองพันสิบสี่สองพันสิบแปดสองพันยี่สิบยี่สิบสอง
อ่ะอย่างนี้ก่อนปีเนี่ยไม่ถูก
ปีไม่ถูกเลย
ปีไม่ถูกเลยเหรอ
ปีถูกอันเดียว
ที่ถูกสองพันแปดใช่ป่ะ
ใช่แต่ว่าเรียงลำดับเนี่ย
เออ
ต้องบอกว่าทั้งหมด หก อันถูกต้องฮะ
อันนี้สองพันสิบเอ็ดป่ะ
สองสิบเอ็ดถูก
เออถูก
สองพันสิบเอ็ดสองพันสิบ
Guardian
ไม่สองพันสิบเอ็ดเราต้องไปข้างหน้าสิ
สอง อะไรนะ
นี่นี่อันนี้
สองพันสิบเอ็ดเราก็ต้องไป
สองพันแปดสองพันสิบเอ็ดอันนี้อะไร
สองพันแปดสองพันสิบเอ็ดสองพันสิบสี่
ถูกนะ
เออ
สองพันสิบเจ็ดป่ะ
ไม่
ไม่
สองพันสิบหกเหรอ
ถัดมาเลยสองพันสิบห้า
ไม่ สองสิบห้า
สิบห้าเหรอ
Strange อ่ะ
อันนี้ถ้าสิบเจ็ดสิบแปดสิบหกเลยเห
สองพันสิบหก
สิบหก
รอ
ใช่
Endgame
อันนี้ก่อนโควิด
Endgame Endgame ก่อนโควิดยี่สิบเออยี่สิบป่ะ
สิบเก้า
สิบเก้า
อ๋อมันคือสองสองพันแปดสิบสิบปีพอดีสิบปีพอดีมันคือ เออผมจำเลขไม่ได้แล้วผมปวดหัว
เห็นว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ให้ตอบปี
แต่มัน
อ่า
แค่คุณเรียงให้ถูกเนี่ยก็
เราแค่ให้เรียง
อ่า
คือเก่งมากๆแล้ว
ไม่ตอนแรกอะผมไม่มั่นใจสองเรื่องนี้ผ่
ใช
ใช่ใช่
มไม่มั่นใจสองเรื่องนี้ผมไม่แน่ใจว่า Ant-Man กับ Guardian อันไหนมันออกก่อน
อ่ะ แล้วอันเนี้ยก็เป็นที่ที่พี่แคนอะตอบผิด
ที่แคนสับสนเนี่ยแหละ ตัว Ant-Man กับตัว Guardian เนี่ย
อ่า
อ่าแต่เหมือนผมจะเหมือนผมจะจำได้ว่าตอนตอนเด็กอะ
เพราะว่าเพราะว่ามันห่างกันปีเดียวไง เราเลยไม่แน่ใจ
ใช่ใช่
เออ
เคยนั่งงงสุดตอนมา พี่นึกออกว่ามันไม่มีในสารบบความคิดว่าเอ้ย
มันคือใคร
นี่ นี่คือฮีโร่เหรอวะอะไรเงี้ย
อ่
ใช่ใช่อ
นึกออกป่ะ
า
ยู่
อันอันนี้อันนี้มันก็จะแบบว่า
แต่สองพันแปดเนี่ยอายุแปดขวบปะ
ใช่ครับแปดขวบครับ
จำได้เลยเหรอว่าหนังเรื่องนี้เข้าตอนปีสองพันแปด
จำได้
เพราะว่าเขาตอบปีอันนี้ถูกอันแรกเลยนะ
จริงๆนี่ก็แอบนี่ก็แอบไปนิดนึงนะเพราะว่ามีเลขอยู่ตรงนี้
เนี่ย ตอนเรื่องนี้ ตอนเรื่องนี้เข้าเนี่ย
ฮะเมื่อกี้เขาว่าอะไรนะ
มันมีเลขอยู่ตรงนี้ เอาเลขออก
อ้าว
เอ้า
ทีมงาน มันมีปีอยู่ในนี้แค่เรื่องเดียวนะแค่แค่แบบเรื่องเดียว
เรื่องเดียวเรื่องเดียว
เรื่องเดียวเรื่องเดียว
เรื่องเดียวที่เหลือไม่มีปีเลย
อันอันนี้สิบเจ็ดจุลายน่าน่าจะไม่ใช่ไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่
ไม่ไม่
ไม่เป็นวัน
ไม่ใช่
ไม่มีอันไหนที่บอกปีเลย
ที่ ใช่
มีอันแรกอันเดียว
อืม
โอ้
ทำไมเราไม่หยิบเวอร์ชัน coming soon มา
ไอรอนแมนภาคแรกอายุแปดขวบแล้วดูในโรงป่ะ
ดูในโรงครับ
อ่า
ดูในโรง
ตอนตอนภาคแรกอะไออยู่ชั้นไหน ประถมเลยเหรอจริงวะเนี่ย
อ้าวโหทำไมเราบ้าบอหน้าเด็กกันอยู่เลย
พี่มิน
ฮะ
ตอนนั้นอยู่ชั้นไหนอะ
แรง
ผมจำได้ว่าผมอยู่ประมาณสักมหกมั้งมหกเออ
เหรอ พี่น่าจะมหาลัยแล้วอะถ้าอยู่อยู่มหกอะ
เออน่าจะ อ่ะแต่ว่ารอบนี้ถือว่าถูกต้อง
ไม่แต่ว่าอันเนี้ยเอาจริงนะยากนะคะเก่งมากค่ะ
ปรบมือ
แล้วครั้งเดียวด้วยโดยที่ไม่ไม่ลังเลเลยอะ
เฮ้ย
แคนไม่เพราะว่าพวกพี่ลองเล่นกันละ
เก่งว่ะ ใช่
พี่แคนก็คือขนาดที่ชอบหนังมากๆพี่แคน
ไม่แต่ตรงนี้ยาก ตรง
ไม่ได้
พี่แคนก็ลังเลพี่แคนลังเล
นี้ยากอันนี้ยากอันนี้ยากอันอันนี้อันนี้มันจะไม่ได้อยู่ใน ความคิดเท่าไหร่ว่าแบบว่าแบบอันไหนมาก่อนอ่ะเพราะว่ามันมันใกล้ๆกันเลยอ่ะไอช่วงเนี้ยมาเวลมันจะปล่อยหนังปีละเรื่อง
ใช่ใช่ใช่
อ่าใช่
อ่ะใช่ใช่
ใช่ป่ะอันนี้มันจะเริ่มเป็นสองอันนี้ช่วง เออก็ยังเป็นช่วงสองอยู่แล้วมันจะค่อยเป็นช่วงสามปีละสามเรื่องอ่ะตรงช่วง
อ่า เฟสสาม
เออเฟสสาม
ใช่ไหมครับ
อ่าแต่นนท์เก่งมากแล้วค่ะเพราะคนเดียวที่ตอบถูกแบบหมดแล้วก็ตอบปีถูกด้วยก็คือคนที่ทำงานที่ดิสนีย์ค่ะ
เก่งมาก
ผมไปดิสนีย์เลยได้ป่ะฮะ
อ้าวโอเคคุณเคน
อ่ะ
เกมเรามันง่ายไปจริงๆด้วยอ่ะ
เดี๋ยวดูเกมต่อไป มีเกมอีก มีมี
มี